โอ๊ย
โอ๊ยนางไม้ คุณแม่คุณแม่ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะมาชำระแค้นกับแกนางใหม่ เกลลี่
คะ
เห็นยายใหม่จังไหมอะลูกไปไหนก็ไม่รู้แม่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
อ๋ออยู่หลังบ้านค่ะ
อ๋อหลังบ้านเหรอ
ค่ะ
แม่ลองเรียกก่อนใหม่จังนางใหม่ นางใหม่ นั่นไงเดินละชักช้ามากเลยนะเนี่ย
ว่าไงคะ
ฉันฝากไปซื้อไม้เสียบลูกชิ้นหน่อยมันจะอันละ18 บาทนะแล้วก็ตังทอนเอามาให้ฉันด้วยแล้วไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นต้องทอนตังให้ฉันครบๆรีบไปรีบมาให้เวลา5 นาทีด่วนๆด้วย
โอเค ค่ะ
เร็วๆนะวันนี้ฉันมีปาร์ตี้นะวันนี้ฉันจะมีปาร์ตี้
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นฉัน ต้องได้ไปซื้อใหม่แน่ๆเลยอ่ะปั่นจักรยานก็เหนื่อย
ลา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  ลาลาลา โอ๊ยนางใหม่นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
พอดีว่าไปซื้อไม้เสียบลูกชิ้นให้แม่อ่ะแล้วทีนี้ปั่นจักรยานเหนื่อยก็เลยล้มในบ้านนี่ไง
แค่นี้เนี่ยนะเหนื่อย ฉันวิ่งเป็น100 กิโลฉันยังไม่เหนื่อยเลย
แล้วทำไมพี่ไม่ไปซื้อเองอ่ะ
นี่แกอย่ามาสั่งฉันนะเดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณแม่เก็บขึ้นมาให้หมดเลยนะ
ก็รู้แล้วเบาๆหน่อยสิเดี๋ยวแม่ได้ยินอะไรก็ฟ้องอยู่นั่นแหละ
แสดงว่าแม่ยังไม่รู้ว่าแกทำไม้เสียบลูกชิ้นหกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่พี่อย่าบอกแม่นะ
แต่ฉันจะบอกฉันจะไปฟ้องคุณแม่
โอ๊ย
โอ๊ยนางไม้ โอ๊ยฉันโดนไม้เสียบลูกชิ้นแทง
แย่แล้ว
คุณแม่คุณแม่ช่วยด้วยค่ะ แม่คุณแม่คุณแม่ค่ะ
ว้ายตายแล้วลูกตายแล้วอะไรเนี่ย
คุณแม่ เจ็บค่ะเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยลูกลูกลูกเป็นอย่างนี้ได้ยังไงลูก
ก็นางใหม่อะค่ะแม่เอาออกให้หน่อยพาหนูไปโรงพยาบาลเลย
ต้องไปโรงพยาบาลตอนนี้เดี๋ยวฉันจะมาชำระแค้นกับแกนางใหม่
เอาเราผิดอีกแล้ว คนผิดก็ต้องเป็นเราทุกรอบ